ผีโพงข้างทาง เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อตอนปลายปีที่แล้ว ผมได้มีโอกาสไปเที่ยวจังหวัดหนึ่งของภาคกลาง ไปกับทางวงดนตรีของผมที่เล่นกันในผับ พอดีช่วงนั้นที่ร้านปิดปรับปรุง เพราะสถานการณ์โรคระบาดที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน และหมดทางป้องกันโดยสิ้นเชิง เมื่อทางร้านแจ้งว่าอาจจะหยุดยาว อย่างน้อยก็ สองถึงสาม สัปดาห์ แต่ถ้าทางราชการมีนโยบายป้องกัน อาจจะหยุดยาวหลายเดือน พวกเราเหล่านักดนตรีจึงว่างงานโดยไม่ทันได้ตั้งตัว สถานการณ์บ้านเมืองก็เครียดพออยู่แล้ว งานยังมาหดหายอีก นั่นจึงทำให้สมองแทบไหลออกจากหู เพราะมันตื้อมึนอึนงงไม่มีทางออก หากไม่ได้เล่นดนตรีแล้ว รายได้ของพวกเราอาจจะขาดหายเพราะไม่มีงานเสริมอย่างอื่นเลย พี่เดี่ยวหัวหน้าวงที่ควบตำแหน่งร้องนำจึงชักชวนกันไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ เท่าที่กฎหมายจะอำนวยเพื่อผ่อนคลายความเครียดก่อนหางานใหม่ มองหากันอยู่พักใหญ่ จึงปักหมุดกันไปที่จังหวัดพิษณุโลกเมืองสองแคว้น ที่นั่นแม้เราจะไม่มีข้อมูลสถานที่ท่องเที่ยวอันควรจะไป แต่ก็ยังดั้นด้นขี่มอเตอร์ไซค์กันเป็นคาราวาน เน้นความสนุกสนานระหว่างทางมากกว่าความสะดวกสบายที่จะได้รับจากการนอนหลับ เราเริ่มจากการเดินทางไปไหว้พระยาพิชัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเพื่อขอพรให้อยู่รอดปลอดภัยจนกว่าจะได้งานใหม่ จากนั้นล้อเริ่มหมุนตอนเก้าโมงเพื่อเอาฤกษ์เอาชัยในการเดินทาง ชั่วโมงแรกของการบิดคันเร่ง เรานั่งพักกินข้าวเช้ากันที่ร้านอาหารตามสั่ง รอยต่อของอุตรดิตถ์และพิษณุโลก ราคาที่แสนแพงกับรสชาติที่พอถูไถ ไม่ได้ทำให้ความสนุกสนานของทริปนั้นหม่นลงเลยแม้แต่น้อย ผมเพิ่งจะเข้าใจวันนั้นเองว่า กินอะไรไม่อร่อยเท่ากับกินกับใคร สถานที่แรกซึ่งพวกเราตั้งใจจะไปเยือน คือวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร หรือที่ชาวพิษณุโลกเรียกกันว่าวัดใหญ่ ความสวยงามของสถานที่ และองค์พระพุทธชินราชที่ประดิษฐานอยู่ที่นั่น ทำให้พวกเราเหล่าคนชื่นชอบสุราเมลัยถึงกับตกตะลึง อยากจะสละทางโลกเข้าสู่ทางธรรมกันเลยทีเดียว ต่อมาก็ขี่ตากแดดตากลมไปที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องเกล้า สถานที่สำคัญในประวัติศาสตร์ทางการเมือง สถานที่ซึ่งเหล่าทหารหาญต่อสู้กับฝ่ายผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เมื่อนานมาแล้ว ที่นั่นพวกเราได้รับกลิ่นอายของธรรมชาติ และการสู้รบผ่านทางก้อนหินน้อยใหญ่ มันทั้งอิ่มเอมทั้งขนลุกจากแรงกดดันอันประหลาดที่ถาโถมเข้ามาจากทุกที่ทุกทาง อยู่ดื่มด่ำกับธรรมชาติกันพักใหญ่ จึงบ่ายหน้าหาที่พัก โดยเราตั้งใจจะไปที่อำเภอเนินมะปราง ซึ่งอยู่ห่างออกไปเกือบสามชั่วโมง แต่แล้วก็ต้องผิดแผน เมื่อจู่ๆฝนดันตกลงมาเสียก่อน มันเป็นฝนตกลงฤดูที่ตกหนักและติดต่อกันยาวนานเกือบสองชั่วโมง นั่นจึงทำให้คณะของเราติดแงกกันอยู่ที่ศาลาริมทาง เพราะไม่สามารถขี่รถลุยฝนได้ เราไม่ได้เตรียมเครื่องป้องกันใดๆมาเลย เพราะไม่คิดว่าช่วงฤดูหนาวเช่นนี้จะมีฝนตกได้ เอาไงดีวะ มืดลงทุกทีแล้วด้วย พี่เดี่ยวถามพาง ถอนหายใจยาว เหม่อมองสายฝนที่กระหน่ำลงมาดังฟ้ารั่ว มืดก็ต้องนอนนี่แหละ ให้ลุยฝนกูไม่เอานะ พี่ก้องบอก ด้วยว่าคนที่ออกทริปในครั้งนี้ไม่มีผู้หญิงอยู่เลย นั่นจึงไม่เป็นอุปสรรคหากเราจะนอนศาลาริมทางร้างบ้านคนเช่นนี้ ดูสถานการณ์แล้วฝนไม่มีทีท่าว่าจะหยุด เราจะจัดแจงเอาผ้าห่มผ้านวมออกมาเพื่อห่มนอนกันแบบง่ายๆ การจะกางเต็นท์นั้นคงยาก เพราะพื้นที่อาจจำกัด ดีที่สุดคือ นอนเบียดกันใต้ผ้าห่มเพื่อคลายหนาว แม้จะเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทาง แต่มันก็ไม่สามารถพาเราเข้าสู่ห้วงนิทราได้ง่ายๆ ผมนอนลืมตาโผลงมองคือศาลาที่เห็นได้เฉพาะเมื่อมีแสงจากไฟหน้ารถที่แล่นผ่าน ซึ่งนานๆจะมีสักคันหนึ่ง หนาววะ พี่เดี่ยวคางออกมาและกระเถิบตัวเบียดผม เวลาล่วงไปเกือบเที่ยงคืน ฝนก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุด เพียงแต่ซาเม็ดลงเท่านั้น แต่มันก็ไม่ได้เบาพอที่เราจะสามารถขับรถฝ่าไปได้ นอนแบบนี้ผีจะหลอกไหมวะ พี่หนึ่งมือคีย์บอร์ดกระซิบถาม และผมก็ได้ยินเสียงเพลี้ย เมื่อพี่เดี่ยวฟาดฝ่ามือลงที่หัวของพี่หนึ่งเต็มแรง พร้อมสะบัดกลด่า มึงจะถามหาทำสักกระเบืออะไรวะ แค่นอนอยู่กลางศาลาแบบนี้ กูก็กลัวโจรผู้ร้ายพอแรงแล้ว มึงจะพูดให้ระแวงผีสางอีกเหรอวะ ก็มันจริงนี่หว่า กูกลัว กูก็พูดตรงๆ ให้กูขี่รถลุยฝนกูก็ยอม พี่หนึ่งเถียงคอเป็นเอ็น ในเมื่อไม่มีใครง่วงเลยสักคน ที่สุดเราก็ลุกขึ้นนั่งสูบบุหรี่แก้หนาว แสงไฟที่แดงวาบวาบ เมื่ออัดควันเข้าปอดส่องให้เห็นหน้ากันและกันแดงและเรื่องน่ากลัวพิลึก ม้วนแล้วม้วนเล่าที่เราสูบและพูดคุยสนทนาสัพเพเหระกันไปเรื่อยๆ สุราที่ซื้อติดเป้เดินทางเพื่อจะไปนั่งลำกันยังจุดกลางเต็นท์ ถูกเปิดและเวียนกันจิบเพียวๆไร้มิกเซอร์ แม้จะเข้มหน่อยแต่กลับดื่มกันได้อย่างคล่องคอ เมื่อร่างกายได้รับดีกรีอาการกลัวผีจึงขาดห่วงหายไปเป็นระยะ และในช่วงที่ลืมกลัว แต่ละคนจะมีคำพูดท้าทายสิ่งลี้ลับออกมาโดยไม่รู้ตัว กูว่านะนั่งกินแบบนี้เจ้าที่เขาจะไม่น้อยใจหรอวะเรียกเขาออกมากินด้วยดีไหม พี่ก้องผงออกมาหน้าแดงก่ำ ไอ้ก้องไอ้หา มึงนี่ปากเสียชิบพูดมาได้ชวนเจ้าที่มาแดกเหล้า เขามาไม่ได้โว้ยข้าไม่ได้จุดธูป เกิดเสียงหัวเราะคืนขึ้นทันทีที่จบประโยค นี่แหละที่เขาเรียกว่าน้ำเปลี่ยนนิสัย ตอนนั้นพวกเราไม่ได้รู้สึกรู้สาเลยว่า ได้พูดจาท้าทายสิ่งที่ไร้ตัวตนแต่โคตรน่ากลัวเข้าให้แล้ว จู่ๆเราก็เหลือไปเห็นแสงสว่างวาบวาบแวบแวบมาจากพื้นที่โล่งที่เป็นทุ่งนาด้านหลังศาลานั่นเอง จากที่เห็น มันเป็นแสงที่เกิดจากการหากบหาเขียดของชาวบ้าน แสงนั้นแสดงให้เห็นท่าทีอันเป็นปกติของการจับกบเดี๋ยวก้มเดี๋ยวเงยหันซ้ายและขวาอยู่พักใหญ่ เสียงกบเขียดร้องระงมดังมาจากใต้ศาลา และพี่หนึ่งก็เกิดผุดไอเดียดีๆขึ้นมาอย่างไม่น่ากระทำ ชวนลุงมาจับกบตรงนี้ดีไหมวะ มีออกเยอะแยะเราจะได้มีเพื่อนคุยด้วย และพี่แกก็ตะโกนสุดเสียงเดินไม่รอฟังคำตอบจากใคร ตะโกนอยู่สองสามครั้งแสงไฟที่เห็นอยู่ลิบๆก็แสดงท่าทีให้รับรู้ว่าเขาได้ยิน จากนั้นก็ตรงดิ่งมาทางพวกเราด้วยความรวดเร็ว เห็นแบบนั้นพี่หนึ่งก็หน้าเหวอทิ้งตัวลงกับพื้นอย่างแรงจนก้นจ้ำเบ้า พวกเราแปลกใจจึงหันไปดู และเมื่อเห็นแบบที่พี่แกเห็น ต่างก็พากันเงียบกริบไม่พูดจา แสงไฟที่เราคิดว่าเกิดจากไฟฉายแบบคาดหัว พุ่งมาทางเราเล่ากับเจ้าของไม่ได้วิ่งอยู่ในทุ่งนาที่ขรุขระและเฉอะแฉะ ความเร็วขนาดนี้มันผิดปกติเกินไป มันไม่น่าใช่สิ่งที่มนุษย์ธรรมดาจะทำได้ ต่อให้วิ่งอยู่บนถนนที่ราบเรียบก็ต้องเป็นนักวิ่งลมกรดเท่านั้นแหละที่จะไวขนาดนี้ ด้วยความผิดปกติที่เกิดขึ้น ทำให้เรารับรู้ได้ถึงอันตรายที่อาจจะตามมา หันซ้ายและขวาก็มองไม่เห็นที่ซ่อน สุดท้ายเพื่อความอยู่รอดจึงตกลงกันว่าจะขี่มอเตอร์ไซค์ลุยฝนออกไปก่อน ข้าวของเครื่องนอนไม่ต้องถามถึง ถ้ามัวแต่เก็บพับยัดลงในเป้ เห็นทีจะไม่ทันเวลา เพราะเจ้าของแสงไฟนั้นใกล้เข้ามาทุกที และความเร็วก็ยังไม่ตก พวกเรากระโดดขึ้นคร่อมรถของใครของมัน พี่ทั้งสามสตาร์ทเครื่องได้ก็บิดสุดคันเร่ง พาทั้งรถทั้งคนทะยานออกไปด้วยความรวดเร็ว แต่ผมนี่สิเจอกับความซวยเต็มขั้น เวฟร้อยสีเทาคร่ำคราที่จอดตากฝนมา สามสี่ ชั่วโมง เครื่องยนต์เกิดเย็นจัดสตาร์ทไม่ติด เหลียวมองไปด้านหลัง แสงไฟปริศนาตอนนี้อยู่เคียงข้างศาลาแล้ว จากไฟหน้ารถบรรทุกที่วิ่งผ่านมา ทำให้เห็นว่าเจ้าของแสงไฟที่ทำให้พวกเราหนีเตลิดเปิดเปิงนั้นแท้จริงแล้วเป็นคนธรรมดา แต่ที่ไม่น่าจะมีได้คือบริเวณจมูกของเขามีแสงสว่างเรืองๆวูบวาบเป็นจังหวะอย่างน่าประหลาดปนขนลุก ผมรู้จักดี คนที่มีลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าผีโพง และจากเรื่องเล่าที่ผมได้ยินได้ฟังมา ผีชนิดนี้ถ้าใครบังเอิญเห็นหน้ามัน มันจะเอาตาย ผมทั้งร้องทั้งด่าและกระทืบคันเร่งสตาร์ทสุดแรง ผีโพงตัวนั้นก็เดินเหยือกย่างใกล้เข้ามาทุกที แต่จะด้วยผลบุญเก่าหนุนนำ หรือผมยังไม่ถึงที่ตายก็ไม่ทราบ เครื่องยนต์ของเวฟร้อยอายุเกือบสิบปีดังกระหึ่มควันขโมง ผมกระทืบเกียร์และบิดคันเร่งได้ทันก่อนที่ผีโพงตัวนั้นจะคว้าคอผมได้ ด้วยว่าฝนตกหนักมาเป็นเวลานาน ถนนลาดยางมันก็ต้องลื่นเป็นธรรมดา รถที่ดอกยางเก่าของผมปัดซ้ายปัดขวาเกือบล้มถลายไปกับพื้น ดีว่าใช้ขาทั้งสองข้างลากกับถนนยันไว้เพื่อทรงตัว ได้จังหวะผมก็บิดคันเร่งอีกพลางเหลียวหลังไปมอง ให้ตายเถอะ ไอ้ผีโพงตัวนั้นวิ่งตามผมมาอย่างไม่ลดละ ความเร็วของผมตอนนั้นไม่ต่ำกว่า หกสิบเจ็ดสิบ แต่มันกลับวิ่งด้วยสองเท้าคือจะทันไม่ทันแล ในสมองของผมนี้คือความตายที่ไล่จี้ตูดมาติดๆมันเอาผมแน่ เพราะใครต่อใครที่เล่าให้ฟัง ต่างก็บอกว่าผีโพงมาเล็งใครไว้เคยมีใครรอด ผมขี่ไปเหลียวหลังไป ทำให้รถเบียดกินเลนไปอีกฝั่งโดยไม่รู้ตัว เสียงแตรรถดังสนั่นพร้อมกับที่รถยนต์ฝั่งตรงข้ามตบไฟสูงใส่ทีๆเพื่อเตือนให้ผมหลบ ด้วยความตกใจ ผมหักรถลงข้างทาง พร้อมกันนั้นผมได้ยินเสียงดังโครมสนั่น เหมือนว่ารถยนต์คันนั้นชนอะไรบางอย่างเข้าให้แล้ว เสียงเบรกห้ามล้อลากยาวอยู่ครู่หนึ่งจึงเงียบสนิท ครู่ต่อมาก็มีเสียงพูดคุยกันดังระงม ช่วยด้วยครับผมอยู่นี่ ผมตะโกนสุดเสียงแต่มันไม่ได้ดังมาก ความเจ็บปวดที่ถาโถมเข้ามาทำให้รู้ว่าผมขาหักทั้งสองข้าง คนบนถนนได้ยินเสียงจึงช่วยกันค้นหา จนกระทั่งพบรอยหญ้าที่แหวกเป็นทางป้อนรถของผมถลายลงมา และพวกเขาก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มารับตัวผมส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วน ตลอดเวลาที่รอรถ พี่คนที่ขับรถยนต์ถามผมไม่ขาดปากว่าพ่ออยู่ไหน เมื่อกี้พี่เขาขับรถชนพ่อผมเต็มๆ ก่อนที่ผมจะทันได้ตอบอะไร รถพยาบาลก็มาถึงพอดี เจ้าหน้าที่ช่วยกันปฐมพยาบาลเบื้องต้น และนำตัวผมขึ้นรถด้วยความทุลักทุเล น้องตกลงพ่อน้องอยู่ไหน พี่คนขับรถยังคงถามผมอยู่ด้วยความเป็นกังวล พี่ครับ ที่พี่ชนไปไม่ใช่พ่อผม ผมบอกได้แค่นั้น และจู่ๆภาพตรงหน้าก็บิดเบี้ยวเอียงวูบ ผมหมดสติไป โดยยังไม่ทันได้อธิบายอะไรสักคำ ผมมาฟื้นเอาตอนเช้า ร่างกายปวดร้าวราวกับจะแตกเป็นเสี่ยงๆ ทั้งผ้าพันแผลและพลาสเตอร์ที่ติดเต็มตัว เมื่อลืมตาขึ้น ผมเห็นว่ารุ่นพี่ทั้งสามที่บิดรถออกไปก่อน ยืนมองอยู่ด้วยสายตาที่เป็นกังวล พี่ที่ขับรถชนผีโพงเมื่อคืน แกก็อยู่ด้วย ทันทีที่ผมรู้สึกตัว แกก็เข้ามาคุยถามไถ่เรื่องอาการบาดเจ็บอยู่ครู่หนึ่ง ก็วกเข้ามาเรื่องพ่อของผมอีก พี่ครับ พี่ไม่ได้ขับรถชนพ่อผม อันที่จริงที่พี่ชนน่ะไม่ใช่คนด้วยซ้ำ ได้ยินแบบนั้น พี่แกถึงกับทำหน้าฉงน ผมจึงเล่าเรื่องทุกอย่างให้เขาฟังอย่างละเอียด ตอนแรกพี่เขาเหมือนจะไม่เชื่อ แต่พอรุ่นพี่ทั้งสามช่วยยืนยันว่าเป็นเรื่องจริง ผีโพงนั้นคือสาเหตุที่พวกเขาบิดรถหนีสุดชีวิต โดยไม่รู้ว่ารถของผมสตาร์ทไม่ติด และไม่รู้ด้วยว่าปล่อยให้ผมมาเผชิญหน้ากับสิ่งน่ากลัวเพียงลำพัง จนกระทั่งบาดเจ็บเช่นนี้ เมื่อหาคู่กรณีไม่ได้ กันชนหน้าที่บุบจึงต้องซ่อมเอง พี่เขาไม่ได้จะเอาผิดอะไรผม พอรู้ว่าผมต้องเจอกับอะไร ถึงได้ขับรถกินเลน จนเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ แต่พี่เขายังมีน้ำใจ ซื้อทั้งนมทั้งผลไม้มาเยี่ยมผมหลังจากผ่าตัดอีกด้วย เกิดมาพี่ก็เพิ่งเคยขับรถชนผีนี่แหละ เกิดมาผมก็เพิ่งเคยขับรถหนีผีแบบนี้เหมือนกันครับ หลังผ่าตัด ผมนอนรักษาตัวอยู่อีกเกือบอาทิตย์ จึงขอย้ายโรงพยาบาลกลับมายังจังหวัดบ้านเกิด หลังจากร่างกายพักฟื้น จนสามารถเดินได้ แม้จะยังเดินไม่สะดวก ผมให้พ่อกับแม่พาไปอาบน้ำมนต์กับหลวงพ่อที่นับถือกัน พร้อมทั้งให้ท่านผูกข้อต่อแขนเรียกขวัญเป็นการใหญ่ ผมตำหนิรุ่นพี่ทั้งสามที่พอเหล้าเข้าปากแล้วห้าวไม่ดูเหตุการณ์ เที่ยวปากดีท้าทายสิ่งที่ตาไม่เห็นไปทั่ว แถมยังทิ้งผมไว้โดยไม่หันกลับมาดูอีก ตั้งแต่นั้นผมเลิกติดต่อกับพวกเขาและขอลาออกจากวง ไม่กลับไปเล่นดนตรีด้วยกันอีกเลย เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ หากพวกคุณถูกใจ สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ